อีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับรายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ วิเคราะห์จิตวิทยาตลาดผ่าน graph นะครับด้วย indicator MACD ใช้ในแอป ที่ชื่อว่า Trading View นะครับซึ่งเป็นแอปที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบันในการดู graph นะครับวันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับเป็นหุ้นในเซ็ต ประเทศไทยนะครับผมโรงพยาบาลราชธานีนะครับผม RJH นั่นเองนะครับอ้าวก่อนอื่นต้องมาเล่าพื้นฐานให้ฟังครับเพราะนี่เป็นสินทรัพย์ที่มี Asset Back มีบริษัท Back ที่แท้จริงนะครับผมนะครับ ก็ โรงพยาบาลราชธานีนะครับเป็น โรงพยาบาลผู้นำนะครับเรียกว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโรงพยาบาลเอกชนนะครับในย่าน นะครับ เอ่ออยุธยานะครับผมในอยุธยานี่ก็ จะมีโรงพยาบาลเอกชนอยู่ห้าแห่งนะครับผม RJH เนี่ยก็คือกิน Market Share อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Market Share ทั้งหมดนะครับโดยโดดเด่นด้วยเรื่องของการทำกำไรจากตัวประกันสังคมนั่นเองนะครับเขามีโรงพยาบาลอยู่สองแห่งก็คือตัวโรงพยาบาลราชธานีแล้วก็โรงพยาบาลราชธานีโรจนะนั่นเองนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับความน่าสนใจของ RJH ก็คือ มี valuation ที่เรียกว่า น่าสนใจมากนะครับมี พี อี ไม่ถึงสิบเท่านะครับมี พี อี เก้าเท่ากว่าๆนะครับเรียกว่าลงทุนไม่ถึงสิบปีนะครับคืนทุนนะครับผมโดดเด่นด้วยปันผลนะครับมีปันผลต่อเนื่องนะครับผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งปันผลนี่เยอะถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับผม อื้อหือเรียกว่าอิ่มหนำสำราญนะครับและก็อยู่ในเมกะเทรนด์ด้วยนะครับเทรนด์สุขภาพเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ลองศึกษาเพิ่มเติมต่อสำหรับ ตัวของ RJH นะครับหรือจะมาจอยในกลุ่มเราก็ได้นะครับผมเพื่อศึกษาไปกันยาวๆนะครับ Facebook กลุ่มสองมอลงทุนนะครับผมฟรีไม่มีเงื่อนไขแต่อย่างใดนะครับทั้งสาย วี ไอ และก็ สาย Technical นะครับไปด้วยกันยาวๆนะครับหุ้นกองทุนคริปโตเรามี ความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันเสมอๆนะครับผมมีทั้งในช่องทางของตัว Facebook ช่องทางเว็บเพจสองหมอลงทุนนะครับแล้วก็ช่องทาง Podcast นะครับ YouTube Blockdit นะครับมีกันครบทุกช่องทางไปจอยกันได้นะครับผมเรียนรู้ด้วยกันไปยาวๆนะครับเอ้ามาดู เรื่องของ graph กันเลยดีกว่านะครับ graph time frame month เปิดมานี่พบว่า RJH นะครับมีการตัดขึ้นตัว MACD line นะครับเส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal Line สีแดงขึ้นมาอย่างสวยงามจากใต้น้ำนะครับผม ก็แต่ว่า เป็นขาขึ้นนะครับ จากแท่ง histogram นี้ก็ขึ้นนะครับ แต่ว่ามันเริ่มเป็นขาขึ้นที่อ่อนแรงลงนะครับ ตัวแท่ง histogram นี้เริ่มไต่ระดับลดลงจากสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวอ่อนนะครับบ่งชี้ว่าใน time frame month นี่เป็นขาขึ้นแต่เป็นขาขึ้นที่อ่อนแรงนะครับผม ก็มาดู time frame week กันต่อเลยนะครับ time frame week เพราะว่ามีการปรับฐานนะครับ ผมมีการตัดลงของตัว MACD line นะครับ ตัดเส้น Signal Line ลงนะครับผม ก็มี loop correction สีแดงนะครับเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มความเข้มลดลง ความดำดิ่งของแท่งเริ่มลดลงนะครับบ่งชี้ว่ามีการปรับฐานนะครับใน time frame week อยู่นั่นเองนะครับผม มาดู time frame month กันเลยนะครับผม เออ time frame day นะครับ time frame day ขอโทษทีนะครับ time frame day พบว่า เส้นตีบมากนะครับ เส้นตีบแปลว่าจิตวิทยาตลาดยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับตัว RJH นะครับ ก็คือ มีการ ตัดขึ้นนะครับของตัว MACD line นะครับเส้นสีน้ำเงินตัดเส้น Signal Line ลงนะครับเออตัดเส้น Signal Line ขึ้นนะครับบ่งชี้ว่าเป็นขาขึ้น แต่เป็นขาขึ้นที่ยึกยึกยืดยืดอยู่ครับแท่ง histogram นี่ยัง เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เตี้ยเตี้ยสูงสูงเตี้ยเตี้ยสูงสูงนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นอยู่ครับใน time frame day นะครับ เนื่องจากมีการตัดขึ้นอยู่แล้วก็แท่ง histogram loop ก็เป็นสีเขียวอยู่นะครับผมแต่ว่าก็เขียวไม่แข็งแรงมากนะครับผมบ่งชี้ว่าจิตวิทยาตลาดยัง เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ เป็นขาขึ้นที่ยังไม่แข็งแรงไม่ strong มากนะครับสำหรับตัว RJH นะครับ แต่เพื่อนก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ถ้าชอบใจตัวนี้นะครับ เพราะว่าปันผลนี่เขาค่อนข้างแน่นอนจริงๆตัวนี้ valuation ก็ถือว่าไม่แพงมาก อัตราการทำกำไร ROA ROE ค่อนข้างดีมากแข็งแกร่งมากนะครับผม อ่ะยังไงก็ฝาก ติดตามชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ